หลังอัปเดต patch ใหม่ ตอนนี้เกมมีระบบการกู้คืนบัญชีเพิ่มเข้ามา ระบบนี้เพื่อป้องกันบัญชี สมมุติในกรณีที่เราเชื่อมบ้านฟ้า และบ้านฟ้ามีปัญหา เราสามารถใช้ระบบอีเมลการกู้คืน เพื่อใช้ในการเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการเชื่อมต่อเกมได้ แต่เราต้องทำการผูกอีเมลการกู้คืนก่อน โดยการเข้าไปที่ตั้งค่า บัญชีและพื้นฐาน อีเมลการกู้คืน ตรงคำว่าผูก เมื่อกดผูก ระบบจะทำการให้เราใส่อีเมล เมื่อทำการใส่อีเมลแล้ว ระบบจะให้กดส่งเพื่อส่งรหัสยืนยัน รหัสยืนยันจะถูกส่งเข้ามาในจดหมายของอีเมล ในขั้นตอนที่ สอง ระบบจะให้เราทำการตั้งรหัส หก ตัว เพื่อใช้ในการกู้คืนบัญชี และระบบจะบันทึกรหัส หก ตัวของเราไว้ในอัลบั้มรูป แค่นี้ก็ทำการผูกบัญชีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นต้องรอ สิบห้า วัน เพื่อรอให้ระบบทำการผูกบัญชีสำเร็จ และในส่วนของการกู้คืนบัญชีหลัง สิบห้า วันแล้ว สามารถกู้คืนได้ในหน้าล็อกอินเข้าเกม และระบบจะให้เราทำการใส่อีเมลการกู้คืนที่เราเชื่อมไว้ในตอนแรก และใส่รหัส หก ตัวที่เราตั้งไว้ จากนั้นระบบจะให้เราทำการตรวจสอบชื่อและ ยู ไอ ดี และเลือกแพลตฟอร์มใหม่ในการเชื่อมต่อ และสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับบัญชี